มาตรฐานในการทำงานต่างๆ เพื่อที่จะให้เป็นในแนวแนวทางเดียวกัน เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ แล้วสตงที่ทำงานของไทยเราก็ได้รับการเชื่อถือ ได้รับการแบบจากต่างชาตินะคะ ว่าเป็นสตงที่น่าเชื่อถือได้นะคะ แต่ดูสิคะ หลังจากที่ตึกมันถล่มลงมานะคะ ท่านคิดว่ายังไงคะ ภาพลักษณ์ของสตงมันยังดูน่าเชื่อถืออยู่อีกไหมคะ จริงๆแล้วสตงเนี่ยคือต้นแบบของการสุจริต ต้นแบบของการตรวจสอบคนอื่นใช่ไหมคะ มันก็ควรที่จะสุจริตโปร่งใส แต่ทำไมล่ะคะ ตึกที่มันถล่มลงมานะคะ มันถึงได้พังคลืนลงไปในพริบตาได้ขนาดนี้ แล้วมันแสดงให้เห็นถึงอะไรบ้างคะ แล้วอย่างนี้เราจะมีหน้าไปบอกกับชาวโลกเขายังไงคะ ว่าประเทศชาติของเราเป็นประเทศชาติที่สุจริต การทำงานของเราโปร่งใสเชื่อถือได้อะค่ะ แม้แต่องค์กรที่ทำหน้าที่ตรวจสอบอย่างแข็งขัน ที่ควรจะเป็นหน้าเป็นตาให้กับประเทศของเราอะ ยังเป็นแบบนี้ ภาพลักษณ์ของประเทศของเราต้องมาเสียหายนะคะ แล้วทีนี้ประเทศชาติของเราจะไม่ติดอันดับการคอร์รัปชันมากที่สุดในโลกเหรอคะ ประเทศชาติของเราจะต้องในสายตาของชาวโลกอ่ะ จะต้องถูกเขาดูถูกเหยียดหยามหรือเปล่าคะ นะคะ สตงทำไมไม่เร่งตรวจสอบทำไมไม่เร่งทำงาน แล้วการทำงานของสตงนี่ เขาทำงานกันยังไงอะดิฉันไม่เข้าใจอะค่ะ นอกจากตรวจสอบแล้วอะเขายังสร้างภาพไปให้ความรู้กับประชาชน ให้ความรู้กับนักเรียนนักศึกษา พยายามที่จะปลูกจิตสำนึกของประชาชน ให้รู้รักเงินของแผ่นดิน รู้รักเงินของประเทศชาติให้เหมือนกับเงินของเราเองใช่ไหมคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ใช้จ่ายไปเนี่ย เราจะต้องใช้ให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดใช่ไหมคะ แต่การเอาไปใช้จ่ายเฉพาะกลุ่มบุคคล เฉพาะองค์องค์กรองค์กรหนึ่งนะคะ เอาไปเสวยสุขกันได้เต็มที่เลย โดยไม่ได้คิดถึงคนทั้งประเทศชาติเลย อันนี้มันถูกต้องเหรอคะ เราต้องเอาเงินของเราไปลงให้กับองค์กรองค์กรหนึ่งที่อ้างตัวเองเป็นศาสนา แล้วก็ทำอะไรก็อ้างแต่ศาสนาของตัวเองนะคะ เอามาใช้จะไปฮัจญ์ทีก็ต้องเอาเงินของประเทศชาติของเราไปทำ อันนี้ คือมันเราคิดว่า